สวัสดีพี่ๆชาว YouTube คนรักนกดอกแตงทุกท่านครับ ก็วันนี้ ผมจะมาเปรียบเทียบ ระหว่างลูกเสือ กับนกแก่ป่า ว่าอันไหน เราควรจะนำมาใช้เป็นนกต่อ ได้ดี ก็วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบระหว่าง ข้อดีและข้อเสีย ของลูกเสือกับนกแก่ป่ากันครับ อ่า ผมจะพูด เกี่ยวกับลูกเสือเลยครับ ลูกเสือเนี่ย ข้อดีของมันเลยนะครับ เลี้ยงง่าย กินง่าย คุ้นง่าย และก็ สามารถหัดเพลง ได้อีกหลายเพลงครับ ถึงมันจะร้องแล้วเนี่ย มันก็ยังมี ความจำที่จะร้องเพลงอื่นได้เหมือนกันครับ นี่ก็คือข้อดีของลูกเสือนะครับ ส่วนข้อเสีย ถ้าเกิดว่า เรานำมันไปต่อเนี่ย บ่อยๆ พามันไปประจำ ก็คือไม่พักมันเลย ข้อเสียของมันก็คือ ทางด้านจิตใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณพาไปต่อในป่าเนี่ย ไปเจอนกที่อายุมากกว่า ดุ แล้วมันก็มาร้อง แล้วมันก็มาชวนรบอยู่ข้างกรงเนี่ย ไม่นานครับ ลูกเสือของพี่ๆครับ ผมรับรองได้เลยว่า ดรอปแน่นอนครับ เผลอๆมันร้องดีอยู่แล้ว พี่ๆพาไปต่อมันทุกๆวันเนี่ย จบครับ ไม่นานครับ ผมว่ามันไม่ร้องครับ เพราะว่ามันถูกกดดันจากนกแก่ป่า มันถูก อ่า คม จากนกที่อายุมากกว่า เราไม่รู้หรอกครับว่าไปต่อเนี่ย นกแก่ป่าเนี่ยมันอายุ แก่หรือไม่แก่หรือว่าลูกเสือ แต่ถ้าเกิดว่ามันมาแล้วเนี่ย แน่นอนนะครับ อย่างน้อยเนี่ย มันต้องมาลบนกต่อเราแน่นอน แรกๆมันก็อาจจะร้องดีครับ อ่า มันอาจจะร้องเรียกดีลูกเสือเนี่ย แต่พอหลังๆไปพี่พาไปนานๆเนี่ย มันอาจจะไม่ร้องเลยก็ได้ครับ เผลอๆมันอาจจะนั่งกลัวนกไปเลยก็ได้ จากที่มันร้องที่บ้าน พอกลับไปบ้านมันอาจจะไม่ร้องเลยก็ได้ครับ นี่เป็นข้อเสียของลูกเสือครับ ก็คือจิตใจมันยังไม่ได้ ร่างกายมันยังไม่พร้อมปะทะ อ่านี่ข้อดีข้อเสียของลูกเสือนะครับ ในการทำนกต่อ ส่วนนกแก่ป่าเนี่ย ข้อดีของมันเลยเนี่ย คือ มันเปิดเพลงได้ชัด อ่าจิตใจมันได้ มันผ่านประสบการณ์ในป่ามาเยอะ มันเจอ คู่แข่งเจอนกต่างถิ่น ก็คือมัน ผ่านประสบการณ์ในการเจอนกต่างๆเนี่ยมาเยอะ แล้วเวลาเราพาไปต่อในป่าเนี่ย เราไม่ต้องห่วงครับ ว่ามันจะกลัวนกป่า เราไม่ต้องห่วงครับว่าเออเราจะไปเจอนกที่มันแก่กว่าหรือว่าอ่อนกว่าหรือว่ายังไงคือมันพร้อมที่จะปะทะอยู่แล้วครับ ก็คือตบะมันดีครับจิตใจมันได้ครับ นี่คือข้อดีของนกแก่ป่าครับ ถ้าเกิดว่าเรานำไป ต่อในป่าเนี่ยเราไม่ต้องห่วงเลยครับคือยิ่งเราพาไปต่อ มากๆเนี่ย ทุกๆวันเนี่ย นกแก่เนี่ย มันก็จะยิ่งคึกครับ มันก็จะยิ่งกล้าครับ แต่ถ้าเทียบกับลูกเสือเนี่ยยิ่งเราพาไปต่อ บ่อยๆเนี่ย มันก็จะยิ่งถอยลงครับ ไม่สู้ครับ เผลอๆครับกลัวไปเลยครับคุณอาจจะเสียลูกเสือตัวนั้นไปเลยก็ได้ ในการต่อ ส่วนข้อเสียของนกแก่ป่าเนี่ย มันหัดให้กินยากครับ มันหัดให้ร้องยาก หัดให้มันคุ้นยาก คือเราจะให้มันร้องเนี่ย เราต้องให้มันกินก่อนแน่นอนใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าตัวไหนไม่กินเนี่ย ก็คือว่าตายแน่นอนครับ ถ้าตัวไหนไม่กินมันก็ไม่กินเลยครับ แต่ถ้าตัวไหนกินแล้วร้องในกรง เล่น บอกให้เลยครับพาไปต่อในป่าเนี่ยสุดยอดครับ ไม่ต้องกลัว ในเรื่องของจิตใจครับ พออายุมันได้ครับ ถ้าตัวไหนเล่นแล้วเนี่ย พูดง่ายๆก็คือ ตัวนั้นน่ะพูดง่ายๆคือว่าดีครับ อ่า ติดในนกดีเลยแหละ นี่ก็เป็นข้อดีและข้อเสีย ระหว่างลูกเสือกับนกแก่ป่าครับ ในการที่เราจะพาไปทำเป็นนกต่อครับ ก็ผมก็มาเปรียบเทียบให้พี่ๆได้เห็นกันแล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ มันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของพี่ๆครับ สำหรับในการเลี้ยงใช้ต่อนะครับ ผมก็มาเปรียบเทียบให้พี่ๆได้รู้แล้วนะครับ ก็แล้วแต่พี่ๆชอบครับ อ่าผมแค่มาบอก อ่า ความรู้เบื้องต้น เกี่ยวกับ ใช้นก อ่า ลูกเสอหรือว่าแก่ป่าดีในการ ปั้นนกต่อเนี่ย อ่าผมก็บอกได้แค่นี้ครับ อยู่ที่ความชอบของพี่ๆแล้วกันครับ ก็ลองดูครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนครับ ถ้าชื่นชอบอ่าได้ความรู้บ้างเนี่ย ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันครับ ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ